สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวเป็นกระบะสี่ประตูนะครับ ออโต้นะครับ วันนี้มาในรุ่น Wildtrak Wildtrak นี่มีจำหน่ายทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่นะครับ วันนี้ที่รถที่เรามารีวิวเนี่ยจะเป็นตัวขับสองนะครับแต่ตัว Wildtrak เนี่ยนะครับขับสองกับขับสี่เนี่ยไม่เหมือนกันนะ คือไม่ได้เหมือนแค่ขับสองกับขับสี่นะ ไม่เหมือนเลยคือกำลังเครื่องยนต์ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวขับสี่เนี่ยจะเป็นเครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับที่เป็นเครื่อง วี หก นะครับแต่ตอนเป็นตัวขับสองเนี่ยมันจะเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบ นะครับอ่ะก็จะต่างกัน วันนี้เรามาดูในตัวขับสองนะครับวันนี้ก็แต่งแบบเท่ๆเลยนะครับอ่ะก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับวันนี้นะครับดูเดมายังหล่อนะครับ ยังหล่อแล้วก็ยังใหญ่นะครับ ก็วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับ Wildtrak เนี่ยก็เครื่องยนต์ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เกียร์ออโต้ Ford ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะครับ บางคนเรียก manual บางคนเรียก semi auto นะก็เปลี่ยนได้นะครับแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะฮะก็ปะเดี๋ยวพาชมนะครับ วันนี้มาในสีดำนะครับ แต่งแบบดุๆเนาะใส่ชุดแต่ง Raptor ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูครับคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับ สกู๊ปนะครับคันนี้ใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิต นะครับก็เป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่นะมันจะใหญ่ถ้าแบบเต็มฝากระโปรงเลยนะครับสกู๊ปทรงฟิตเนี่ยตอนเราติดเราจะติดเป็นสี two-tone อย่างนี้เป็นพื้นฐานนะครับก็คือรถเป็นสีอะไรก็ตามนะเราก็จะตัดเป็นสีดำด้านให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบที่มีแถบแดงนะครับอ่าตรงนี้แดงตรงนี้ดำตรงนู้นแดงอะไรอย่างเงี้ยสามารถแจ้งได้นะครับทำเป็นสามสีอย่างเงี้ยแจ้งได้ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์นะครับวันนี้มาเป็นม้ามัสแตงนะครับวันนี้มาเป็นม้าสีดำอ่ะอย่างเงี้ยใครจะทำเป็นม้าแดงก็ได้หรือใครจะเลือกเป็นรูปแรดรูปวัวกระทิงไม่มีรูปก็แล้วแต่นะครับชอบแบบไหนเลือกได้นะครับแต่อันนี้คือสกู๊ปทรงฟิตนะสกู๊ปมันก็มีหลายทรงนะครับอ่ะก็ขึ้นอยู่กับชอบแต่ตอนใส่ทรงนี้แล้วมันจะดูใหญ่นะรถมันจะดูใหญ่ดูแบบดูบึกบึนขึ้นนะครับอ่ะมาในตัวชุดแต่งครับวันนี้ใส่ชุดแต่ง Raptor ครับชุดแต่ง Raptor ตัวนี้เป็นกระจังหน้า FORD สีพื้นฐานจะเป็นแบบนี้เลยนะนะครับเป็นแบบนี้เลยท่านใดต้องการทำเป็นดำเงาหรือทำตัวหนังสือเป็นดำเงาแจ้งได้ไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับก็เลือกได้ว่าจะเอาขาวหรือเอาส้มเนาะ ครอบไฟหน้านะครับวันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านครอบไฟหน้าไม่ได้มากับชุดแต่ง Raptor นะครับครอบไฟหน้านี่คือแยกจากชุดแต่งนะถ้าเกิดใครจะติดไม่ติดก็สามารถแจ้งได้นะครับไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะทำให้รถดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับไฟหน้าตัว Wildtrak เนี่ยเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ Wildtrak เนี่ยที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้นะ ไฟตัดหมอกครับเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ ตัว ไฟตัดหมอกเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนนะไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับมันก็จะเพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่นะตอนกลางคืนตอนเลี้ยวตอนยูเทิร์นอย่างเงี้ยครับพวกนี้มันก็จะทำให้เราเห็นเส้นถนนขอบถนนได้ดียิ่งขึ้น กันชนหน้า นะครับก็เป็นทรง Raptor ชุดแต่ง Raptor นี่คือการเปลี่ยนกันชนนะครับไม่ได้เป็นชุดครอบนะอันนี้คือเปลี่ยนกันชนเลยนะครับถอดของเดิมคืนไปนะแล้วก็ใส่ของใหม่นะครับวันนี้ทำชายกันชนเป็นสีดำนะครับชายกันชนเนี่ยบางทีเห็นอย่างเงี้ยเยอะจนบางท่านเนี่ยคิดว่ามันเป็นสีดำนะจริงๆมันเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงินก็เหมือน Raptor แหละนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการทำดำอย่างนี้ก็สามารถแจ้งได้ห่วงลากครับคู่หน้ามีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะ คิ้วล้อนะครับก็ ชุดแต่ง Raptor ชุดนี้นะครับตัวคิ้วล้อก็เป็นทรง Raptor แล้วก็จะเดินด้วยยางนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับเรื่องคิ้วล้อเนี่ย คุยกับลูกค้ามาหลายท่านนะครับก็แจ้งเลยเนาะ ชุดแต่งแต่ละสำนักคิ้วล้อไม่เหมือนกันนะครับบางงานเดินยางบางงานเดินซิลิโคนขนาดโอ้ยเยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะนะครับก็อย่างนั้นก็ถ้าชอบแบบไหนก็พูดคุยกันนะครับ อ่าคันนี้ จัดทรงโดยการยกนะครับยกหน้าสองหลังสองนะครับให้มันดูแบบ ดู ดูบึกบึนนะดูใหญ่ขึ้นนะครับคันนี้ใช้โช้คเดิมนะครับเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นเซตเบื้องต้นแหละนะครับที่เขาบอกตลอดนะ มันมันทำไม่ได้หรอกนะครับไอ้ที่ยกแค่รองก้อนขึ้นไปแล้วใช้ปีกนกเดิมเนี่ยนะครับอันนั้นมันขายอย่างเดียวอะนะครับลูกค้าจะไปตั้งศูนย์ยังไงอะตั้งศูนย์ก็ไม่ได้นะครับเพราะปีกนกมัน ปรับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับมันให้ไม่ได้ปุ๊บมันก็ตั้งศูนย์ได้อย่างนั้นปุ๊บตอนขับไปมันก็กินยางขับไปมันก็ไม่ดีนะครับอย่างน้อยๆต้องเปลี่ยนปีกนกลูกหมากใช้โช้คเดิมไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้ามีงบนะงบถึงดีๆเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนโช้คไปด้วยเลยนะแต่ตัวนี้โช้คเดิมมากับรถเนี่ยครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับ โช้คเป็นโช้ค monotube แล้วตัว Wildtrak เนี่ยเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อ คันนี้ ล้อนะครับกับยางนะ ล้อก็ใส่เป็น เวกนะครับนี่ก็ใส่ล้อเวกนะครับยี่สิบนิ้วนะครับยางก็เป็น Toyo อาร์ ที นะก็สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบนะครับคันนี้เมื่อยกแล้วใส่สเปคอย่างนี้ปุ๊บมันเลี้ยวไม่ติดอยู่แล้วนะนะครับไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับซุ้มเลยนะครับเลี้ยวไม่ติด ก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับ แก้มมันคีบระบายความร้อนนะครับแล้วก็ตัว Wildtrak นะครับตัวเขาเรียกกันนะครอบกระจกเป็นสีเทากาไฟ มีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะ ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นสีเงินแบบนี้ ฟิล์มเลือกความเข้มได้นะครับคันนี้ไม่ใส่กันสาดนะครับ ไม่ใส่กันสาดเราแจ้งได้นะครับตอนเราเขียนเราเขียนว่ามีให้ทุกคันนะแต่ไม่ติดได้ นะ มือเปิด Wildtrak จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart key ครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวเดินเข้าไปปลดล็อกได้เลย นะครับหรือกดล็อกรถได้เลย บันไดเป็นขอบเงินนะครับมันจะไปรับกับตัวราวหลังคา sport bar ถอดออก ใส่ roll bar เหล็กของ Hamer นะครับตัวเป็น Night Fury ก็เป็นตัวท็อปของขายาวของเขา นะครับ มีหรี่เบรกถอยมีครบทุกอย่างนะครับพวกนี้ตรงรุ่น นะพวกนี้ตรงรุ่น นี่ ติดสติ๊กเกอร์ Ranger เข้าไปนะครับบันไดเหยียบท้ายกระบะมีอยู่แล้ว คราวนี้ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี เป็นแบบ half นะก็จะมีแค่ครึ่งเดียว เลี้ยวถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะแต่ถ้าเกิดเป็น Full แอล อี ดี เนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับแล้วก็คันนี้ติด ครอบฝาท้าย Ford แบบเว้าโลโก้นะก็ พื้นดำด้านนะครับแล้วก็คันนี้ทำตัวหนังสือเป็นสีดำเงา แล้วก็ใส่ตัวกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Hamer เข้าไป นะครับกันชนท้ายตัวนี้นะครับพวกเซ็นเซอร์ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ห่วงลากมีมาไฟถอยมีมานะครับแต่ถ้าเกิดใครจะติดบอลลากอันนั้นคือเพิ่มนะนะครับบอลไม่ได้มีมาโดยพื้นฐานนะพื้นฐานมีมาอย่างนี้ครับ รถตัวนี้ก็จะมีกล้องใช่ไหมฝั่งที่โลโก้แล้วก็มีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ ส่วนกันชนที่เขาทำมาเผื่อเขาก็จะทำมาเผื่อสำหรับพวกที่มีเซ็นเซอร์หกจุดนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้เป็นลูกยางอย่างนี้นะส่วนอันไหนที่ถอดก็จะเป็นอย่างนี้นะถ้าเอาไปใส่รถที่ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยมันก็จะเป็นลูกยางหมดหกตัวนะ คันนี้ก็เคลือบแก้วมาแล้ว เบาะหนังพวงมาลัยไฟฟ้านะครับจอเรือนไมล์แปดนิ้วจอกลางสิบสองนิ้วครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับคันนี้ กระจกมองหลังพวกนี้ก็ตัดแสงอัตโนมัติแล้วนะครับเป็นรถตัวท็อป Airbag เจ็ดใบ เบรกมือไฟฟ้านะครับครบมีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมดสี่โหมด ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งเนี่ยเอาไปใส่กันสี่ประตูได้ทุกรุ่นนะครับจะไปแต่งแคปก็ได้นะหรือถ้าเกิดใครชอบแบบนี้เลยหรือต้องการจะซื้อ Wildtrak แต่ไม่แต่งแบบนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กับด้วยนะ คลิปนี้นะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ